สวัสดีครับ วันนี้ทิดจ่อยตามรอยอาจารย์ยอดมาอีกแล้วครับ จะมาเล่านิทานชาดกให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ เริ่มจากเรื่องแรกเลย ความเกลียดคร้านเป็นเหตุ ที่เชตวันวิหารพระพุทธเจ้าได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงเหตุที่ พระดิษเถระ รีบปฏิบัติธรรมจนได้รับบาดเจ็บว่า ในอดีตพระตถาคตเสวยพระชาติเป็นทิสาปาโมก สอนมานพ 5,000 คนในเมือง คันธารราช วันหนึ่งได้สั่งให้มานพทั้งหมดทั้งหลาย ออกไปหาพืชในป่ามานพทุกคนก็ ล้วนหักกิ่งไม้แห้ง เว้นแต่มานพผู้หนึ่งซึ่งเกียจค้านจะเสาะหา ก็จึงคว้าเอากิ่งไม้ใกล้ๆซึ่งเป็นกิ่งไม้สด ทำให้กิ่งไม้ดีดใส่เบ้าตาได้รับบาดเจ็บ ครั้นกลับไปที่พักมานพผู้นี้ก็ถือเอากิ่งไม้สด กองไว้ด้านบนสุด ทำให้นางสีที่มีหน้าที่นำกิ่งไม้สน ไปจุดไฟ จุดไฟไม่ติดเข้า ก็ทำให้มานพทุกคนรวมทั้งทิสาปาโมก กินข้าวได้ช้า และทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ในการต่อมามานพผู้เกียจค้านก็คือ ดิสเถระ ส่วนผู้เป็นอาจารย์ก็คือองค์ตถาคต ข้อคิดคือคนเกียจค้าน ย่อมนำความเดือดร้อนมาให้ เรื่องต่อไปครับ พรานอกตัญญูณเวรุวันวิหารพระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้ เพื่อชี้ว่า พระเทวทัตเป็นผู้อกตัญญูว่า ในอดีตพระตถาคตเสวย พระชาติเป็นพญาช้างเผือก ส่วนพระเทวทัต เกิดเป็นพราน ครั้งนั้นพรานป่าหลงทางอยู่ในป่า พญาช้าง จึงพาส่งไปยังทางออก และกล่าวว่าอย่าได้กลับมาที่นี่อีก อยู่มาวันหนึ่ง พรานป่าเห็น คนรับซื้องาช้าง ก็จึงเข้าป่าขอพญาช้างเลื่อยเอางานั้น ฝ่ายช้างเผือกเห็นว่า ถ้าพรานป่าได้งาของตนไป ก็จะไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ตัวอื่นอีก ก็จึงได้ให้พรานป่าเลื่อยเอางาของตนไปขาย เป็นเช่นนี้หลายครั้งเข้า จนงาของพญาช้างเหลือแต่ตอนิดเดียว แต่พรานป่าก็ยังจะขอเลื่อยออกไปอีก เพื่อนำไปขายอีก จนช้างเผือกได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เทวดาทั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์นี้ จึงเข้า ดลบันดาลให้ธรณีแยกออกจากกัน และสูบพรานป่าผู้ละโมบลงไปใต้พื้นดิน การต่อมาพรานก็คือพระเทวทัต พญาช้างเผือกก็คือองค์พระตถาคต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนอกตัญญู ย่อมไม่มีผู้ใดให้ความช่วยเหลือ ส่วนเรื่องต่อไปครับ ที่เวฬุวันวิหารอีกนั่นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้ เพื่อเล่าว่าพระเทวทัตพยายามจะสังหารพระองค์หลายชาติมาแล้ว ซึ่งมีใจความว่า การครั้งนั้น พระตถาคตเสวยพระชาติเป็นพระฤาษี อยู่มาวันหนึ่งเห็นพระกุมาร นกแขกเต้า งู และหนูเกาะ ขอนไม้มา ลอยมาตามกระแสน้ำหลาก ฤาษีเห็นว่าพระกุมารเป็นมนุษย์น่าจะมีพละกำลังสูงกว่า ก็จึงช่วยสัตว์ออกมาก่อน แล้วค่อยช่วยพระกุมารเป็นลำดับสุดท้าย ทำให้พระกุมารผูกใจเจ็บคิดสังหารพระฤาษี ต่อมาพระฤาษีก็ดูแลพระกุมารและสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดจนหายดี ก่อนกลับจึงคิดตอบแทนพระฤาษีด้วยการ ให้อาหารและทรัพย์สินต่างๆ อยู่มาวันหนึ่งพระฤาษีต้องการทดสอบคำสัตย์ก็จึงเรียกหนู งู และนกแขกเต้ามาเพื่อให้ทดแทนคุณ ทำให้มีสมบัติกองโตและข้าวเปลือกมากองอยู่ตรงหน้ามากมาย จากนั้นพระฤาษีก็ไปหาพระกุมารซึ่งตอนนั้น ได้เป็นพระราชาที่เมืองพาราณสี แต่เมื่อพระฤาษีไปถึงพระราชวัง พระราชาก็จับพระฤาษีไปโบยประจาน แล้วแห่รอบเมือง พระฤาษีจึงรำพันว่า เก็บของไม่มีค่า ดีกว่าเก็บคนพาล ทำให้คนที่โบยพระฤาษีสงสัยและสอบถามจนรู้ความจริง ทำให้คนที่โบยไม่พอใจพระราชาเป็นอย่างมาก จึงกระจายเรื่องนี้ให้ชาวเมืองฟัง เมื่อชาวเมืองได้รับรู้รับฟังก็ไม่พอใจตามไปด้วย และในท้ายที่สุดชาวเมืองก็ขับไล่พระราชา และก็ได้ให้พระฤาษีเป็นพระราชาแทน ในการต่อมาโอรสก็คือเทวทัต นกแขกเต้าคือพระอานนท์ หนูคือพระโมคคัลลานะ งูคือพระสารีบุตร ส่วนพระดาบสองค์ฤาษีนั้นก็คือ องค์ตถาคตนั่นเองครับ ข้อคิดจากนิทานชาดกเรื่องนี้ก็คือคนอกตัญญู ย่อมพบแต่ความพินาศครับ นิทานเรื่องต่อไปครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ เพื่อสอนให้เห็นโทษของการไม่มีความสามัคคี ดังพญาติทั้งหลายที่ ทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงแหล่งน้ำซึ่งมีใจความว่า ในอดีตกาล ท้าวสักกะได้อนุญาตให้เทวดาทั้งหลาย จับจองวิหารกันใหม่ได้ ครั้งนั้นพระตถาคตเสวยพระชาติเป็นเทวดาประจำต้นรัก และก็ได้เตือนพวกเทวดาทั้งหลายให้หาที่อยู่ใหม่ ที่ไม่โล่งแจ้ง เทวดาทั้งหลายจึงอาศัยอยู่ในป่าแห่งเดียวกัน เว้นแต่ครอบครัวเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไปเลือกต้นไม้อยู่ตามลำพัง เพราะต้นไม้แห่งนี้อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน ทำให้ได้รับเครื่องสักการะมากมาย อยู่มาวันหนึ่งมีฝนตกและลมพัดกระหน่ำจนต้นไม้ทั้งต้นหักโค่นลงมา ทำให้ครอบครัวเทวดาครอบครัวนี้ต้องไปอาศัยอยู่กับเทวดาองค์อื่นๆ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจนได้รับการขนานนามว่า เทวดาไร้สาร และในการต่อมาเทวดาที่เชื่อฟังคือพระพุทธบริษัทนั่นเอง ส่วนเทวดาบัณฑิตก็คือองค์ตถาคต ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือความสามัคคีคือพลังครับ อีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ เรื่องพระยาปาขอฝนณ เขตเชตวันวิหาร พระพุทธเจ้า ได้เล่าชาดกเรื่องนี้เพื่อปรารภถึงตอนที่ พระองค์ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ฝนตกลงมา เพื่อบรรเทาความแห้งแล้งว่า ในอดีตพระตถาคตเสวยพระชาติเป็นพญาปลา ปกครองบริวารอยู่ในสระน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งน้ำเริ่มแห้งขอดลง ฝูงปลาทั้งหลายต่างพากันเดือดร้อนและล้มตายลงเป็นจำนวนมาก พญาปลาก็จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บารมีที่มีสั่งสมมา จงช่วยดลบันดาลให้ฝนตกด้วยเถิด ฝ่ายท้าวปัชชุนได้ยินคำอธิษฐานเช่นนั้น และเห็นว่าพญาปลาตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมเรื่อยมา ก็จึงได้ดลบันดาลทำให้ฝนตกและทำให้น้ำในสระเต็มเช่นเดิม ฝูงปลาทั้งหลายก็จึงรอดพ้นจากความตายความพินาศนั้นได้ ในการต่อมา พวกบริวารปลาทั้งหลายก็คือ พุทธบริษัทนั่นเอง ส่วนท้าวปัจชุน ผู้บันดาลให้ฝนตกก็คือพระอานนท์ ส่วนพญาปลาผู้เป็นผู้อธิษฐานขอฝนนั่นก็คือ องค์ตถาคต ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้คือ ผู้มีศีล ย่อมได้รับความช่วยเหลือครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปของผม นายณรงค์ ทีโคกวด ชื่อช่องเพจว่า ทิดจ่อยตามรอยอาจารย์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ร่ำร่ำรวยๆกันนะครับสวัสดีครับ